อ่าสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในแบบฝึกหัด DLTV นะครับ ชุดที่ สามสิบ นะ วันนี้จะเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ อ่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องครูอาร์มนะ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์นะครับ คุณครูก็จะมีคลิป DLTV ให้ดูในทุกๆวันเลยนะครับ อ่าวันนี้โจทย์ให้เราหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะลูกอ่ามาดูข้อที่หนึ่งกัน โจทย์ให้หาพื้นที่ของรูปห้าเหลี่ยมนะครับอ่ะเนื่องจากรูปห้าเหลี่ยมนะเราไม่มีสูตรใช่ไหมเราต้อง นำสองรูปเนี่ย มาประกอบกันให้เป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับ หรือเราพบ รูปห้าเหลี่ยมในโจทย์เราก็แบ่งรูปห้าเหลี่ยมให้เป็นสามเหลี่ยมรูปหนึ่งหรือสี่เหลี่ยมรูปหนึ่งนะครับ เพื่อความง่ายของการคำนวณนะครับอ่ะแต่ที่นี้ความจะแบ่งเป็นสองรูปนะลูก ก็คือรูปสีแดงนะครับอ่ะดู นี่นะรูปสีแดงก็คือรูปสามเหลี่ยม A E D นะครับเนี่ยคือรูปที่หนึ่ง ต่อไปรูปสีน้ำเงินนี่อันนี้ เนี่ยที่อยู่ติดกันเนี่ยนะครับ ให้เป็นรูปที่สองนะรูปสี่เหลี่ยม A D C B หรือว่า A B C D ก็ได้นะครับอ่ะเรานำ รูปที่หนึ่งมารวมกับรูปที่สองนะครับ ก็จะได้คำตอบออกมานะครับนะเดี๋ยวเราหาพื้นที่กันทีละรูปนะ เขียนวิธีทำนะครับ แล้วก็ใส่สูตรของรูปสามเหลี่ยมลงไปนะลูกอ่าสูตรนะครับ การหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมใดๆนะ ก็คือ เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะครับ แทนค่าลงไปนะลูกอ่ะด้านที่เป็นความสูงนะด้านฐานก็คือด้าน เอ ดี ไม่มีปัญหานะครับ เอ ดี โจทย์ให้มาก็คือ สี่จุดหนึ่ง ใช่ไหมอ่ะเขียนไว้ก่อน ด้านเนี้ย สี่จุดหนึ่ง ความสูงคือด้าน อี เอช นะครับ อี เอช คือด้านนี้เนี่ยเส้นปะด้านเนี้ย หนึ่งจุดสี่ นี่ความเขียนกำกับไว้เลยนะครับอ่ะแทนค่าลงไปก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ก็คือ สี่จุดหนึ่ง แล้วก็คูณสูงคือ หนึ่งจุดสี่ นะครับ นะคำนวณออกมานะครับ นำสองขึ้นไปหารเลย สอง หนึ่ง สอง สองไปหาร หนึ่งจุดสี่ ก็ได้ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นจะเหลือเป็น สี่จุดหนึ่ง ไปคูณกับ ศูนย์จุดเจ็ด จะได้คำตอบก็คือ สองจุดแปดเจ็ด นะครับ หน่วยเป็นตารางหน่วย เขียนตารางหน่วยนะ อันนี้คือรูปที่หนึ่งนะครับ เขียนกำกับไว้ด้วยนี่เห็นไหม ความเขียนกำกับไว้ว่ารูปที่หนึ่งจะได้ไม่งง ต่อไปหาพื้นที่ของรูปที่สองกันเลยนะครับ นะ นะอ่ะสูตรนะครับก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม A B C D นะครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมสีฟ้านี้นะครับนี่นะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของเส้นทแยงมุมนะครับ แล้วก็ คูณด้วยผลบวกนะครับ ของความยาวเส้นที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมนะครับแทนค่านะก็จะคือเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับความยาวของเส้นทแยงมุมนะครับ ก็คือด้าน เอ ซี นะครับ ด้าน เอ ซี ก็คือยาว ห้า หน่วยใส่เลขห้านะครับ แล้วก็คูณกับผลบวกของเส้นประนะเมื่อวานเราเรียนกันไปแล้วก็คือ สอง ไปบวกกับ สองจุดหก นะครับ นี่โจทย์ให้มาแล้ว สอง กับ สองจุดหก นะลูก ก็คือด้านนี้ สอง อีกด้านหนึ่งคือ สองจุดหก คำนวณหาคำตอบออกมานะครับ สอง ไปบวก สองจุดหก นะ ตรงนี้ได้ สี่จุดหก ใช่ไหมครับ ไปคูณกับ ห้า แล้วก็หารด้วย สอง นะคำตอบก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ หน่วยเป็นตารางหน่วยนะ นะครับ ดังนั้น พื้นที่ของรูป พื้นที่ของรูปห้าเหลี่ยมนะครับ A B C D E นะลูก เท่ากับรูปที่หนึ่งใช่ไหมพื้นที่ของรูปที่หนึ่งอ่ะเขียนอ่ะก็เท่ากับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เอ อี ดี นะครับ ไปบวกด้วยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม A B C D ที่คำนวณมาเมื่อกี้นะตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมนำมารวมกันนะครับ ก็คือ สองจุดแปดเจ็ด บวกกับ สิบเอ็ดจุดห้า ได้ไหมคำตอบก็คือ สิบสี่จุดสามเจ็ด ตารางหน่วยนะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยในข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อสองนะครับ โจทย์ให้เราหาพื้นที่ของรูปหกเหลี่ยม A B C D E F นะครับอ่ะทีนี้เราก็ต้องแบ่งรูปเหมือนกันนะลูกนะแบ่งรูปแบ่งครึ่งเลยก็ได้นะครับ ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นด้านนี้อ่ารูปสี่เหลี่ยมสีฟ้านี่นะครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยม A B E F เนี่ยเป็นรูปที่หนึ่งนะครับ อีกรูปหนึ่งก็คือรูปสีชมพูนี้เป็นรูปที่สองนะเสร็จแล้วนำด้านรูปที่หนึ่งกับรูปที่สองมาบวกกันนะครับ จะได้ผลลัพธ์ออกมานะลูกอ่ะเขียนความยาวกำกับไว้ก่อนนะครับ ด้าน บี อี สีแดงนี้เห็นไหมด้าน บี อี ความยาวก็คือ หกจุดศูนย์แปด ซมนะครับ ด้าน บี ดี ด้าน บี ดี นะครับ นี่ด้านนี้ ห้าจุดหนึ่ง ด้าน เอ อี ด้านนี้ หกจุดศูนย์แปด นะครับ ด้าน ดี จี อันเล็กๆเนี่ยนะ เห็นไหม หนึ่งเซนนะครับ ด้าน บี เจ เส้นปะนี้นะ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เซนติเมตร ด้าน เอฟ ไอ เส้นประนี้นะครับ หนึ่งจุดสี่แปด เซนติเมตร ด้าน ซี เอช นี่เส้นประนะครับ ความยาวก็คือ หนึ่งจุดห้าเจ็ด เซนติเมตร แล้วก็ด้าน อี จี นี่นะครับ ทางขวามือของเรานะครับ สองจุดหนึ่งหก ซม นะ ทุกด้านหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ เขียนวิธีทำ อ่า เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมรูปแรกเลยก็คือเขียนสูตรไปนะครับ สูตรพื้นที่นะของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เอ บี อี เอฟ นะครับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของเส้นทแยงมุมนะครับ แล้วก็ไปคูณผลบวกของความยาวของเส้นที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมนะ อ้าว แทนค่านะครับ ไม่ยากนะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวเส้นทแยงมุม อ่ะ ย้อนไปดูที่รูป เส้นทแยงมุมคือรูปนี้ นี่นี่เห็นไหม เส้นทแยงมุม หกจุดศูนย์แปด เอา หกจุดศูนย์แปด มาใส่นะครับ เสร็จแล้วคูณด้วยผลบวกของเส้นประทั้งสองเส้นนี้ นี่เส้นนี้นะ กับเส้นยาวนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งจุดสี่แปด บวกกับ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นะ อ่ะ คำนวณออกมานะครับ จะได้ผลลัพธ์ก็คือประมาณ สิบจุดสี่เก้า นะ หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ ตรจุด สมจุด อีกรูปหนึ่งวิธีการทำเหมือนกันนะครับ ใส่สูตรเข้าไป อ่า นะครับ รูปสี่เหลี่ยมที่สองก็คือรูปสี่เหลี่ยม บี ซี ดี อี นะลูก บี ซี ดี อี ก็คือรูปสี่เหลี่ยมอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นสีชมพู เห็นไหม ตรงนี้นะครับ นี่ เส้นทแยงมุมคือ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ เนี่ย ห้าจุดหนึ่ง คือเส้นนี้ บี ดี นะลูก ต่อไปความยาวของเส้นที่เป็นที่ตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมนะ ก็คือเส้นเนี้ย สองเส้นนี้เห็นไหม หนึ่งจุดห้าเจ็ด บวกกับ สองจุดหก นี่นำมาใส่นะครับ อ่ะ เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วนะลูก เราก็คำนวณออกมาเลย จะได้ค่าประมาณก็คือ เก้าจุดห้าหนึ่ง ตารางเซนติเมตรนะครับ อ่า ดังนั้นนะครับ พื้นที่ของรูปหกเหลี่ยม A B C D E F นะครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปแรกเมื่อกี้นี้ที่หามานะครับ ก็คือ สิบจุดสี่เก้า ใช่ไหม บวกกับรูปที่สองก็คือ เก้าจุดห้าหนึ่ง อันนี้นะครับ นำมาแทนค่า บวกกันนะ ได้คำตอบก็คือ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ ตารางเซนติเมตรนะครับ นี่คือค่าประมาณนะ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่สองนะครับ อ่า ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่สาม ครูอาร์มแบ่งสีให้แล้วเห็นไหม ครูอาร์มแบ่งรูปเป็นสามรูปนะครับ นักเรียนต้องใช้สีนะครับในการแบ่งรูปนะ จะได้ไม่สับสนนะลูก อ่ะ รูปแรกนะครับ ครูอาร์มจะให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมสีเขียวนี้นะครับ เห็นไหม เป็นรูปที่หนึ่งนะครับ รูปที่สองคือสีฟ้านะครับ และรูปสุดท้ายคือสามเหลี่ยมอันนี้นะ สีชมพูนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแรกก็คือรูปสี่เหลี่ยมอะไรนะครับ รูปที่หนึ่งก็คือรูปสี่เหลี่ยม A B C D นะ อ่ะ เขียนไปก่อนนะครับ จะได้ไม่งง รูปที่สองคือรูปสี่เหลี่ยม A D F G นะครับ นี่สีฟ้านะ สีฟ้านะครับ รูปที่สามคือรูปสามเหลี่ยม D E F นะครับ D E F สีชมพูนะลูก อ่ะ เราจัดการรูปที่หนึ่งก่อนนะครับ เขียนสูตรลงไปนะครับ สูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม A B C D รูปแรกนะ สูตรเดิมเลยก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวของเส้นทแยงมุม คูณผลบวกของความยาวของเส้นที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมนะครับ อ่ะ เส้นที่ต้องใช้ก็คือเส้นนี้เลย เส้นประ เนี่ย เส้นทแยงมุมนะครับ ก็คือเส้นอะไร เส้น บี ดี เส้นนี้นะครับ ไปดูซิ บี ดี ความยาวเท่าไหร่ นี่ไง บี ดี ความยาว ห้าจุดหนึ่ง เมตร เอาแทนค่าก่อนเดี๋ยวลืม เศษหนึ่งส่วนสองคูณ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็คูณผลบวกของเส้น เอ ไอ เอ ไอ อยู่นี้ เอ ไอ อยู่ไหนนะครับ เอ ไอ ก็คือ สองจุดหนึ่งหก ใส่ สองจุดหนึ่งหก นะครับ บวกกับด้าน เอช ซี โจทย์ให้มาแล้วนะครับ หนึ่งจุดสามเจ็ด คำตอบก็คือใส่เป็นค่าประมาณก็ได้นะครับ คำนวณมานะ ค่าประมาณก็คือ เก้า ตารางเมตรนะครับ ค้างไว้ก่อนนะลูก ต่อไปรูปที่สองนะครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม A D F G อ่ะเขียน A D F G นะลูก เป็นรูปที่สองนะครับ อ่ะสูตรเดิมเราแทนค่าไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนสองก็ไปคูณเส้นทแยงมุมมีความยาวเท่าไหร่ก็คือด้าน ดี จี นะครับ ด้าน ดี จี ยาว ห้า เมตรนะลูกใส่ ห้า เข้าไปนะครับ มาคูณกับผลบวกของความยาวของเส้นที่ลากจากจุดยอดมายังเส้นทแยงมุมนะครับ ตั้งฉากกันก็คือด้าน เอ เจ แล้วก็ด้าน เค เอฟ เอามาใส่นะครับ ด้าน เอ เจ สองจุดแปด บวกด้าน เค เอฟ ก็คือ หนึ่งจุดสอง อ่า ได้ผลลัพธ์ก็คือ สิบ ตารางเมตร ต่อไปสามเหลี่ยมสุดท้าย อ่า เขียนสูตรเข้าไป สูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ นะครับ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน แล้วก็คูณสูงนะครับ อ่า ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานก็คือ สามจุดหกหนึ่ง แล้วก็คูณความสูงนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดเก้าสี่ ต่อเป็นค่าประมาณนะครับ สามจุดห้า ตารางเมตร อ่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนำมารวมกันหมดเลย พื้นที่ของรูปเจ็ดเหลี่ยม A B C D E F G นะครับ นะ ก็จะคือพื้นที่ของรูปที่หนึ่งใช่ไหม สี่เหลี่ยมอะไรครับ ไปดูพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม A B C D มารวมกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม A D F G นะครับ สุดท้ายนำมาบวกกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม D E F นะ อ่ะ แทนค่านะครับ ตัวที่นำมาแทนก็คือ สีฟ้านี้นะครับ เห็นไหม เก้า สิบ แล้วก็ สามจุดห้า นะครับ อ่ะ เขียนลงไปเลย เก้า บวก สิบ บวก สามจุดห้า ตารางเมตรนะครับ อ่ะ ต้องเขียนเป็นค่าประมาณนะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า ตารางเมตรนะครับ อืม เรียบร้อยในข้อที่สาม นะ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วก็การหาคำตอบนะครับ นะ การหาพื้นที่ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งต่อไปนะ สำหรับวันนี้ความต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ